พี่น้อง ฮอดตลาดอีกตลาดหนึ่งแล้วพี่น้อง อุ้ย ตลาดยามมื้อแลงหลายหลายพี่น้องเอ้ย ไป สิพาไปย่างเบิ่ง ตลาดฮิมทาง โอ้ย ไก่เพิ่นตกใจจริงหยังล่ะ โอ้ย มันยำกัน ตลาดฮิมทาง 5 โมงแลง แต่ว่าแสงแดดดีดีพี่น้อง แสงแดดดีแบบว่ากำลังพอดีเลย บ่ฮ้อน บ่อันนี้แฮง เพิ่นก็ขายแบบผักนางอ่างหญ้า ผักกาดหอม มีผักบุ้ง ต้นหอม ผักชี ซี้นหมู เลือดหมู ปลาทู อันนี้ของกินบ้านๆ เฮาพี่น้อง ผักกะแยงบ่ฮะ บักหอยต้ม พี่น้อง ข้างหลังขายผักนางอ่างหญ้า ไทบ้าน ไทบ้าน แล้วก็ตรงข้างหน้าก็ขายผักทั่วไป ทางพี้ก็ขายผักอิหยัง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งส่งนั่นครับ ฮะ คือจั่งมีอยู่ทางพุ้นอีกพี่น้อง ได้ย่างไปส่องเบิ่ง มีหยังแหน่ เป็นฮ้านซ่อมรถบ่หั่นน่ะ
บ่แม่นตลาด
เออ เป็นฮ้านซ่อมรถ
คิดว่าแม่นตลาด บ่แม่น
บ่แม่น ตลาดรถมอเตอร์ไซค์
กาแฟทุ่งไร่ทุ่งนา
ย่างอยู่บ่จะเข้าอยู่บ่
คนหลายเลย
เราสัญญากันไว้ แดดกำลังพอดีเลยพี่น้อง 5 โมงแลง <coughs> Rice Field Trail เพิ่นว่า อันไปแล่นท่งข้าว เส้นทางท่องเที่ยว รู้สึกว่าแดดเมืองลาวแบบแจ่มดี ไปพี่น้อง ไปต่อหม่องใหม่ข้างหน้า มีแนวให้เบิ่งอีก ขึ้นรถกัน อึ๊บ ไปได้โชเฟอร์ ขี้ฟ้าโอบกอดเทิงภู เห็นบ่พี่น้อง ยอดภูน่ะ
ปราสาทเก่า เฮ็ดบ่แล้วคือกัน เออ
แดดกำลังดี แสงงามเลย
ถ่าอยู่ห้องเด้อ จักหน่อยไปแวะเอา
แล้วคือกัน
เฮือนเจ้าบุญอุ้ม
แม่น นี่ก็เป็นตลาดนะ
อ๋อ ทันอยู่ โอ้
ฝรั่งมาก็สิเลย
เขาเจ้าไปเที่ยวมาพี่น้อง ขี่รถอีหยังเขาเอิ้นอีหยังนี่
รถตุก
ๆ สามล้อ
สามล้อสกายแล็บบ่
แม่น
เด้อฝรั่งเด้อ
เอาไปเลี้ยงแล้ว
โอ้ย หายเหงาเลยเนาะ
บัดมายังแจ้งอยู่ บัดเมือค่ำแล้วพี่น้อง แมงอีฮ้องอีอีแล้ว บรรยากาศยามค่ำพี่น้อง เฮือนเขาเจ้า ฮิมทาง อันนี้เป็นแบบเฮือนสมัยใหม่ขึ้นมาเลย